อันนี้คืออยู่ในประเทศไทยนะ ไม่ใช่ต่างประเทศ ลองเดาดูครับว่าที่ไหน ถ้าเห็นบางคนเคยมาอาจจะจำได้ก็ได้ ว่าที่นี่คือที่ไหน ดูข้างหน้าครับ สวยปะ มองไปไกลๆนู่นดิ แต่ผมไม่กล้าปีนขึ้นไปหรอก ผมกลัวมันสไลด์ลงมาแล้วมันทับอะ เพราะแลดูเนี่ย คือมันเป็นลักษณะของ ชั้นหินที่มันเป็นแบบ เปาะๆอะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย มันเปราะมาก ดิ มันเนี่ย มันเป็นจะง่อนจะง่อนเงี้ย ผมว่าถ้าไปเหยียบมันมีโอกาสให้ถล่มลงมาได้เหมือนกัน เนี่ยเห็นปะมันถูกเซาะถูกเซาะลงมาแล้วก็ สไลด์สไลด์สไลด์ลงไป มันก็เลยเกิดเป็นคล้ายๆแกรนด์แคนยอน แต่แกรนด์แคนยอนนะเขาคืออันนั้นเขาเป็นเหมือนแบบ หินจริงๆ อันนี้มันไม่ใช่หินครับ มันเป็นเหมือน หินกรวดอะครับ หินกรวดที่มัน มีการสไลด์สไลด์สไลด์ลงไป แล้วน้ำอะมันชะชะชะอันนี้ดูนี่ ดูตรงนี้ดิเพื่อน นี่ครับ อันนี้เป็นเนี่ยทางที่น้ำมันไหลลงมาเห็นปะ มันไหลลงไปตรงนู้น มันก็ชะเนี่ยครับ ชะชะชะลงมา หินก็สไลด์ลงมาข้างล่าง แต่ถือว่าสวยเลยนะ ใครรู้ลอง คอมเมนต์บอกแล้วกันครับ ว่าที่นี่คือที่ไหน ลองเดาเล่นๆแล้วกัน ขึ้น สวยปะ ดูสองฝั่ง สวยนะ แต่ว่า อันตราย ถ้าไปปีนน่ะ ดูนู่นดิ ทะเลทราย เป็นเขาแบบลูกๆลูกๆลูกๆครับ สวยปะ มุมนี้ เพื่อนๆเห็นก็คงจะนึกออกแล้วล่ะ บางคนเคยมาแล้วอาจจะรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ไหน ลองให้เดาเล่นๆ อันนี้เป็นเหมือนหินที่เขา ระเบิดไปแล้ว ภูเขาที่เขาระเบิดไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแอ่งที่เขาเคยทำ อาจจะเป็นโรงโม่ โรงหินอะไรสักอย่างหนึ่ง ขุดๆไว้